สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่า ช่องสูตรหวยห้าเก้าอ่าสูตรหวยห้าเก้ามื้อนี้ก็สิมาในแนวทางที่จะสรุปเลขล่างให้สำหรับงวด สิบหก กันยาหกหกเนาะพี่น้อง แต่ก่อนที่จะพาไปสรุปเนาะก็มาเบิ่งคำเตือนของทางช่องซะก่อน คำเตือนของทางช่องก็จะมีว่า ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องอ่ะ มื้อนี้ก็จะพามาสรุป ในเลขอ่าสองตัวล่างเนาะอ่า อันดับแรกก็จะพามาดูในตำแหน่งเลขดับของทางช่องสกอนเนาะ อ่า ดับ ดับสิบล่างก็จะดับอยู่ที่ ศูนย์กับสาม หน่วยล่างก็ดับอยู่ที่เลขหก แล้วก็ สิบหน่วย อ่าก็ดับอยู่ที่ห้ากับศูนย์ อันนี้จะเป็นเลขดับของทางช่องเฮาเนาะที่เฮาเฮ็ด เฮ็ดเองคิดค้นสูตรเองเนาะพี่น้อง อ่า เด่นอ่าเด่น ก็จะเป็นเด่น เด่นเทียบชนสามสูตรก็จะมีเลขเก้ากับเลขสองเนาะพี่น้องเลขเก้ากับเลขสอง อ่าส่วนตัวรอง รองจะเอามาก็ได้หรือไม่เอามาก็ได้แต่จะเอามาให้เห็นให้ดูเฉยๆเนาะ อืม แต่มันก็จะดูเป็น เลข เยอะเกินไปแต่ว่าอันนี้ก็จะเอามาให้เบิ่งซื่อๆแต่จริงๆแล้วถ้าเราใช้เราก็จะใช้เฉพาะ สองตัวนี้เนาะอ่า อันนี้ก็จะเป็น สิบล่างเนาะพี่น้อง สิบ ล่างชนกันสามสูตรก็จะเป็นอยู่ที่เลข เก้า เลขศูนย์เลขสองแล้วก็เลขเจ็ด ส่วนตัวรอง ก็จะเป็นเลขแปดเลขหนึ่ง เลขสี่แล้วก็เลขห้า อ่าหน่วย หน่วยก็ ชนเด่นตัวเดียวก็คือเลขห้าอ่ะพี่น้อง ลอง ลองที่ชนสองตัวก็จะมีเลข สามเลขศูนย์แล้วก็เลขสอง แล้วก็ ลองลงมาอีก ที่ไม่ชนใครเลยก็เอามาให้ดูเฉยก็จะเป็นเจ็ดกับแปดนะ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเขียนอีกเนาะพี่น้อง อันนี้ เก้าหนึ่งห้า กับ ห้าหนึ่งสอง ถามว่าเลขอิหยัง เก้าหนึ่งห้า เป็นสามตัวหน้าของรางวัลที่หนึ่งเนาะ ก็จะเอามาใช้เหมือนกัน ส่วนห้าหนึ่งสองก็เป็นเลข สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเนาะพี่น้อง ที่จะเอามาใช้อยู่ที่ว่าเทียบชนเนาะ เทียบชนก็จะชนอยู่ที่ห้ากับหนึ่ง ถามว่าเก้ากับสองมาได้ไหม ก็มาได้ ก็ให้เป็นตัวรอง ก็จะเขียนตรงนี้ว่ารองก็ได้ นี่ อ่า เดี๋ยวเราจะจับคู่ให้เบิ่งเลยเนาะ เด่นเนาะ เด่น เด่น เด่นสุดก็จะเป็นเก้ากับสองเนาะ ในหลักสิบ อ่า มีเก้า มีศูนย์ มีสอง มีเจ็ด ก็จะเป็นตั้งแต่เก้าห้าศูนย์ห้า สองห้า เจ็ดห้า อ่า อันนี้จะเป็นแถว แถวเฉพาะเลขเด่นชนกันก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นเด่นสุดเด้อพี่น้อง สี่คู่นี่จะเป็นเลขเด่นสุดเนาะ ส่วนรอง อ่า รอง รองก็จะเป็น ก็จะเขียนตัวหน่อยลงมาอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะจับคู่กันนะพี่น้อง จับคู่กัน ต่อไปก็จะเป็นตัวกันนะพี่น้องตัวกัน ตัวกันก็จะเป็นในตำแหน่ง เอ่อ ของเลข ที่เป็นตัวรองลงมาอีกเนาะ ก็จะเป็นชุดนี้กับชุดนี้เนาะพี่น้อง ก็จะให้เป็นตัวกันแล้วกัน เราจะเขียนเป็นตัวน้อยๆไว้ นี้ก็จะเป็นตัวกัน ทั้งหมดเนาะ ถามว่า เยอะไหมเยอะแต่จะเขียนให้ดูเฉยๆเนาะพี่น้อง จะเขียนให้ดู หรือถ้าไม่เขียนได้ไหมก็ได้ แต่ว่าก็อยากเขียนให้เบิ่ง <laughs> อ่า สรุปก็จะได้แล้วนะพี่น้องนี่ สำหรับ เลขที่เราจะจับคู่กันทั้งหมดเนาะ อ่า ต่อไปเฮาสิพามาวิเคราะห์เนาะพี่น้อง อ่า อันดับแรก เด่นก่อนนะพี่น้อง เด่น เด่นของเรางวดนี้ อ่า ล่างก็จะเป็นเก้ากับสอง เราก็จะเน้นไปที่เลขเก้า เลขเก้าก็เลขสองนะพี่น้อง ก็จะอยู่พวกนี้ อ่า ต่อไป หลักสิบ อ่า หลักสิบก็จะมีเลขเก้าเลขสอง ส่วนหลักหน่วยถามว่ามีเลขเก้าเลขสองไหม เลขเก้าไม่มี อ่า ก็จะตัดไปเลยว่า หน่วย ในตำแหน่ง ล่างหลักหน่วยก็คือไม่มีเลขเก้าแน่ๆเนาะ อ่า ถามว่าเลขสองมีไหมมี มีก็คือเลขนี้ ก็ถ้าจะให้เน้นเนาะพี่น้อง ถ้าจะให้เน้น อ่า ถ้าจะให้เน้น ก็จะเน้นไปที่ อ่า อย่างนี้เด่นเก้า แล้วอันนี้เด่นตัวเดียวของหลักหน่วยก็จะอยู่ในแถวเลขเด่น ถ้าเด่น ก็จะมีเก้าห้า เก้าห้ากับสองห้า สองคู่นี่พี่น้อง เด่นสุด เพราะว่า เพราะว่ายังไง ทำไมถึงเป็นเก้าห้ากับสองห้า เอามาเบิ่งไกลๆก่อน เก้ามันเข้าเลขเด่น สองมันเข้าเลขเด่น แล้วก็ เก้ากับสองเด่นอยู่ที่หลักสิบ ส่วนห้าเด่นตัวเดียวอยู่ที่หลักหน่วย ก็จะมีเฉพาะนี่ เก้าห้ากับสองห้า ถามว่าศูนย์ห้ากับเจ็ดห้า อ่า มีความที่จะเป็นไปได้ไหม อ่า ก็จะมาดูในตำแหน่งนี้อีกนี่ ที่จะเป็น เอ่อ สามตัวหน้าของรางวัลที่หนึ่ง กับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง ที่มาชนกันแล้ว ชนที่เลขห้ากับเลขหนึ่ง ดังนั้น จากที่เอาเทียบให้เบิ่งว่าถ้าสอง ถ้าสองอันนี้เทียบกันแล้ว แล้วชน ตอนนี้มันเข้าอยู่ที่เลขล่าง ตอนนี้เข้าอยู่ที่เลขล่างประมาณหกเจ็ดงวดแล้ว แล้วก็ให้เน้นไปที่หลักหน่วยล่างเนาะพี่น้อง สำหรับเลขห้ากับเลขหนึ่ง เก้ากับสองที่ไม่ชนถามว่ามาได้ไหมก็มาได้ แต่ให้เน้นไปที่ห้ากับหนึ่งก่อน แล้วก็สมมุติว่านะพี่น้อง สมมุติว่า ห้ากับหนึ่ง ถามว่าหนึ่งมีไหม หนึ่งมีไหม หนึ่งก็มี แต่มีในตัวรอง ดังนั้นก็ถ้าเด่นสุดก็จะเป็นเลขห้า ถ้าจะให้เล็งก็จะไปที่ห้าหลักหน่วย ซึ่งถ้าจะเด่นสุดก็จะมีเก้าห้าที่มันจะชนกันคือเด่นล่างนี้เก้าห้ากับสองห้า ความเป็นไปได้เนาะที่จะออกในตำแหน่งเลขล่างเนาะ มีเก้าห้ากับสองห้า แล้วก็ถามว่า เก้ากับสอง ที่เด่นในคู่นี้กับที่ไม่ชนในเลขชุดนี้เนาะ เก้ากับสองถามว่ามาได้ไหม มาได้ ก็จะให้เน้นไปที่เก้าสองอีก ก็จะให้เป็นที่รองไปก่อน อ่า แล้วก็ถ้าจะให้เน้นไปอีกตัวอื่นเนาะพี่น้อง เน้นไปอีกตัวอื่น ก็จะมีตั้งแต่ อ่า เก้าสาม เก้าสามก็เป็นไปได้ สองสาม สองสอง อ่า เพื่อออกเลขเบิ้ลเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นในชุดรองเนาะพี่น้อง ทำไมถึงเน้นพวกนี้เนาะ อ่ะ ต่อไปจะพูดในแนวทางเลขดับเนาะพี่น้อง ดับ ดับหลักสิบ อ่า สมมุติเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะมาตัดในดับเนาะ ดับหลักสิบของเราจะดับอยู่ที่เลขศูนย์กับเลขสาม ก็เลขศูนย์ก็จะตัดไป สมมติว่าเลขศูนย์ไม่มา เลขสามมีไหมไม่มี อ่า หลักหน่วยดับอยู่ที่เลขหก อ่า เลขหกก็ไม่มี ดับสิบหน่วยล่าง เอาติดที่เลขห้ากับเลขศูนย์ ก็ตัดไปที่เลขห้า ดับได้เลขห้ากับเลขศูนย์ ดับได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยเนาะ เอาก็มาติดเด่นหน่วยของเราอยู่นี่ตัวเดียวคือดับอยู่ที่เลขห้า แล้วสมมุติว่า อ่า สมมุติว่า อ่า ดับทุกหลัก หลักสิบหลักหน่วยล่างคือเลขห้ากับเลขศูนย์ สมมุติว่าตัวนี้ก็ติดดับ ตัวนี้ก็ติดดับ เลขห้า แถวนี้ก็ติดดับนี่ ติดห้า ห้ากับศูนย์ สมมุติว่าติดดับ อืม แล้วก็ดับหลักสิบ สามกับศูนย์ สามมีไหมในหลักสิบไม่มี ศูนย์ ในหลักสิบก็จะเป็นเลขพวกนี้ หน่วย หน่วยนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย หก ไม่มีแน่นอนในสูตรนี้ อ่า มานี่สิมาสรุป สิวิเคราะห์ให้เบิ่งอีกพี่น้อง ถ้าสมมุติว่านี่ หามันติดดับ อ่า หลักสิบ หลักหน่วยล่าง สองคู่นี้ที่คิดว่าจะมาออกเนาะพี่น้อง อาจจะไม่มา ก็จะมาในแนวทางนี้ เก้าสอง อาจจะมาเลขเด่นนี่ ที่เด่นเก้าสอง อาจจะมาคู่กันก็ได้ เพราะว่านี่ เก้าสอง เก้าสองกับ อ่า อยู่ในเลขเทียบชนของเลขพวกนี้ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในเลขชน ถามว่ามาได้ไหมก็มาได้ ก็ถ้า เก้าห้ากับสองห้าติดดับ ตัวรองสุดก็จะเป็นเก้าสอง หรือจะเป็น อ่า นี่ เก้าสาม สองสาม สองสอง เจ็ดสาม เจ็ดสอง เนาะพี่น้อง แต่ แต่ก็อยากจะให้ติดไว้เพราะว่า เพราะหยัง อ่า มัน มันติดเลขชนของเลขนี่ เลขในชุดนี่ มันติดเลขชนคือเลขห้ากับเลขหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้มันมันเข้าอยู่ที่เลขล่างอยู่ แล้วก็เข้าอยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วย ซึ่งมันก็น่าจะเป็นสองตัวนี้ล่ะ ก็เลยอยากจะให้ติดไว้เก้าห้ากับสองห้า รองสุดก็จะให้เป็นเก้าสองแล้วก็เป็นเลขพวกนี้ที่วงกลม แล้วก็ที่เหลือถามว่ามาได้ไหมก็มาได้แต่เปอร์เซ็นต์ก็น่าจะน้อยกว่าเลขเด่นที่เราจะทำให้เนาะ อ่าสรุปแล้วคร่าวๆเนาะพี่น้อง สรุปแล้ว เน้นไปที่ เก้าห้า สองห้า แล้วก็เก้าสอง ส่วนรองก็เป็นเก้าสาม สองสาม สองสอง เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดสองเนาะพี่น้อง อ่ะนี่ล่ะสรุปในชุดเลขล่าง สิบหก กันยาเนาะพี่น้อง อ่ะสุดท้ายนี้แล้วกะบ่มีหยังหลาย ต้องขอขอบคุณท่านพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะขอให้พี่น้องโชคดีรวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ